ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมสวัสดีชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมที่เล่น Slam Dunk กันเนาะวันนี้เนี่ย ผมนะครับก็จะมาสอนโอดะหมุนแบบ หมุนสองครั้งแล้วก็ layup นะครับเป็นท่าหมุนที่ combo เป็น combo ที่ดีที่สุดของโอดะแล้วก็ว่าได้นะเป็น combo ที่ทุกคนต้องทำให้ได้นะเพื่อเป็นอาวุธหนึ่งในการเล่นนะครับผมก็จะทำ มี combo ไหนบ้างก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะครับ ไปพี่ดำส่งมา วิธีหมุนนะครับหนึ่งเลยก็คือ เราจะหมุนแบบ ถือบอลเลยก็ได้นะแต่จะได้แค่ step เดียวนะครับมีสองทางเลือกใช่ไหมก็คือหนึ่งจะเป็นฟึบฟึบแบบนี้นะครับอันนี้คือ จะเข้ามา layup ข้างในส่วนใหญ่จะใช้ในจังหวะที่หนึ่งหนึ่งกับเซนเตอร์นะครับอย่าไปใช้จังหวะสองหนึ่งนะเพราะไม่งั้นจะโดนเซนเตอร์ตบเอานะครับ หรือไม่ก็ เราเวลาเราหมุนครั้งแรกอ่ะเราจะสามารถเลือกได้นะว่ายังไงครับพยายามดูเซนเตอร์ถ้าเซนเตอร์ตาม ก็ layup สวนไปเลยนะแต่ถ้าเซนเตอร์ไม่ตามวิธี cancel เราก็กด กดปุ่มนี้นะครับหลังจากหมุนหมุนจะกด skill นี้ใช่ไหมแล้วเราพอกดจาก skill นี้เสร็จเราก็มากด skill นี้นะครับเพื่อให้มัน cancel animation ต่อ นะครับทีเนี้ย หลังจากกด skill นี้แล้วเนี่ยมันยังหมุนได้อีกนะครับทุกคนมันยังหมุนได้อีก หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับเราก็อ่าเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมจะ combo แบบฟูๆให้ดูนะครับ ฟึบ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  มันจะหมุนได้ประมาณสองรอบถ้วนนะครับผม ก็ต้องเลือกใช้เอาว่า จะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือ basic ตอนถือบอลนะ ถ้าไม่ถือบอลนะครับทำยังไงไม่ถือบอลเลยก็คือต้องกด sprint ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้นะครับอันนี้คือในกรณี ที่อ่า เซนเตอร์ไม่ดันออกมานะ นะครับเราก็ fade fade ออกไปเลยนะครับหลอกครั้งแรกเพื่อให้เพื่อให้มีโอกาสขาหักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่โอดะ จะ fade ครั้งแรกได้ต่อเมื่อมันโล่งจริงนะครับ มา แบบนี้นะ เปิด sprint รอเลยนี่นะครับประมาณนี้ถ้าเซนเตอร์ออกมานะครับ ถ้าใครดูไม่ทันนะครับสามารถ ปรับโหมดคลิปเป็น slow ได้นะถ้าดูใน YouTube นะครับแต่ถ้าใครที่ดูใน Facebook ก็อาจจะ ปรับไม่ได้นะครับผม <laughs> นะ ประมาณนี้นะ combo ของโอดะครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือ การที่เรามาเล่นตรงเนี้ยเราสามารถ quick สายฟ้าได้นะครับผมทำไงเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเห็นปะ อ่า คือคู่ต่อสู้จะเดาเราไม่ออกเลยครับว่าเราจะทำอะไรถ้าเราอยู่ตรงนี้นะเราจะหมุนยิงก็ได้เลยหรือว่า เราจะ เราจะขึ้นไปก็ได้เลยนะครับแล้วก็มี step หนึ่งที่ผมอยากมาสอน เดี๋ยวเอาบอลมาได้แล้ว ซากุระงิ อีก step หนึ่งที่ผมอยากจะสอนก็คือ อ่า เดี๋ยวเอา เอาอันนี้ออกก่อน นะครับผม ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้ skill นี้เลยนะครับ เนี่ย skill เนี้ย เนี่ยมันจะหมุนได้เลยนะ สังเกตปะคือหลังจากที่เรารับลูกนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ระยะไหน skill ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนให้เป็น quick นะครับ หมุนแบบ รวดเร็วมากๆนะ จะเป็นการ rebound อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยเห็นปะ ปั๊บมันจะมาต่อได้เลยครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่า รอแบบ รอเพื่อนส่งมาอย่างเดียวนะครับผมในจังหวะที่แบบ rebound rebound ทีมตัวเองเนี่ยเพื่อนยิงพลาดใช่ไหมเราก็สวนหน้ามันไปเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะ วิธีเล่นเนี่ยเห็นปะหมุนมาปั๊บปั๊บปึ๊บเนี่ยทำให้คล่องครับทำให้คล่อง เห็นปะมันจะหมุนเร็วมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ rebound skill เก็บลูกก็หมุนได้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับเนี่ยปั๊บ แต่ต้องให้อยู่ในระยะ skill นะครับขาวๆถ้าใต้แป้นเกินไปมันก็จะหมุนไม่ได้เห็นไหมผมพยายามกดแล้วกดไม่ได้นะครับ ระยะ skill มันก็ประมาณนี้จำระยะ skill ให้ดีนะครับถ้าจำดีมันก็จะ combo ได้หลายรูปแบบปั๊บอย่างนี้ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับแต่อย่าใกล้มากถ้าใกล้มากเขาจะรู้ว่าเราจะ layup นะครับผมพยายามรักษาระยะให้มันพอดีพองามนะครับ หรือว่าแบบเนี่ยระยะ fade ประมาณนี้ใช่ไหมเรารู้ว่า fade ไปปุ๊บไม่ถึงเราก็เดินเข้ามาเพื่อให้มัน layup ได้นะครับเพราะว่าถ้าไกลเกินเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เว้ยทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้เห็นปะ มันจะแบบ layup ไม่ได้มันจะ fade ได้อย่างเดียวนะครับซึ่งมันจะทำให้คู่ต่อสู้ดูออกก็ประมาณนี้นะครับ step โอดะทั้งหมดถ้าผมพูดเร็ว ก็ย้อนดูคลิปเยอะๆนะครับผม <laughs> ผมตัดคลิปไม่ค่อยเก่งนะก็เน้นพูดแบบรวบรัดตัดตอนนะครับ ถ้ามันดีหรือไม่ดีไงเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับโอดะต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ